ดูดวงรายปักษ์ระหว่างวันที่ 1 ถึง 15 พฤศจิกายน 2566 ราศีมีน ผู้ที่เกิดวันที่ 14 มีนาคม ถึง 12 เมษายน ทางด้านการงาน ในช่วงนี้ คุณอาจมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องงาน เช่น การเปลี่ยนงาน หรือต้องออกจากโปรเจกต์เดิม ซึ่งเป็นอะไรที่คุณไม่ทันเตรียมตัว แต่ก็รู้สึกโล่งใจ นอกจากนี้อาจมีงานหรือโปรเจกต์เก่าๆ ที่ถูกยุบไปแล้วกลับขึ้นมาให้ทำได้อีกครั้ง อาจหนักใจอยู่สักหน่อย แต่คุณจะทำมันได้ดี ทางด้านการเงิน เป็นช่วงที่คุณต้องระวังว่าหนี้สินเก่าๆ หรือปัญหาเดิมที่ยังไม่ได้สะสางนั้น จะกลายมาเป็นปัญหาเรื่องการเงินให้คุณต้องจ่ายหรือแก้ไขในช่วงนี้ อาจมีการหมุนเงินเยอะมากกว่าเดิม และอาจต้องจ่ายเงินเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพหรือประกันอีกด้วย ทางด้านความรักสำหรับคนโสด ในช่วงนี้ คุณมีเกณฑ์ได้กลับไปคุยกับคนเก่าๆ หรือคนที่จบความสัมพันธ์กันไปแล้วได้ แต่คุณก็รู้ดีว่าความสัมพันธ์จะไม่ได้ดีเหมือนเดิม ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ในช่วงนี้ต้องระวังปัญหาเดิม หรือปัญหาเก่ากลับมาทำให้คุณและคนรักต้องแก้ไขร่วมกัน ทางด้านสุขภาพ ระวังโรคทางพันธุกรรม ปัญหาที่เกี่ยวกับการนอนพักผ่อนไม่เพียงพอ